ได้ชัดว่าเฮ้ยทำไมเราอ่ะดูเด็กขึ้นโดยเฉพาะเรื่อง เรื่อง
เรื่องเรื่องอะไรเรื่องอะไรเร็วหน่อยพูดมาเร็ว
เรื่อง เรื่องเรื่องบนเตียงบนเตียงด้วย
มาเร็ว
จะบอกว่ามาเจนต้าตัวใหม่นะคะมาเจนต้า X เทโล99 มันเป็นกุญแจสำคัญของการชะลอวัยนะทุกคนไม่เชื่อถามพี่ยาได้เลยอะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เหตุผลเพราะอะไรมันอยู่บนกล่องเลยที่ชื่อว่าเทโล 99 ตัวนี้เป็นนวัตกรรมการชะลอการชราแบบที่ดีที่สุดณตอนนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่นยอดเยี่ยม คือเรียกว่าเป็นเหรียญทองเลย
ใช
จากประเทศโปแลนด์นะคะ
่
มันเป็นกลไก
ดีมาก
เขาเรียกว่าเป็นการยืดเส้นของโครโมโซมชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าเทโลเมียร์ คือถ้าเทโลเมียร์เราเนี่ยมันสั้นเมื่อไหร่มันจะแปลว่าเราแก่ใช่
มันจะแก่ เออ
คือพอเราอายุเยอะขึ้นไอ้เทโลเมียร์ตัวนี้มันจะสั้นลงสั้นลงสั้นลง
มันจะสั้นลง
แต่ถ้าเรามีอะไรก็ได้ที่ไปยืดให้มันยาวขึ้นน่ะ มันจะทำให้เราจากที่แก่กลายเป็นเด็ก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 เพราะเด็กอ่ะจะมีเทโลเมียร์ที่ยาว
อืม ค่ะ
แต่เทโล 99 อ่ะมันไปยืดสายไอ้ตัวเนี้ยมันเลยทำให้เราเด็กใช
ไอตัวแก่อะใช่
่
นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะไม่ใช่แบบว่าเราจะมาเคลมกันมั่วๆไม่ใช่นะคะอันนี้มีเขาเรียกอะไรมีใบรับรองเนาะแล้ว
ใช่มีผลการวิจัย
ใช่ค่ะทำให้แบบว่าทานไปไม่ถึง15วันเราก็จะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยทำไมเราอ่ะดูเด็กขึ้นโดยเฉพาะเรื่อง เรื่องเรื่อง
เรื่อง เรื่องอะไรเรื่องอะไรเร็วหน่อยพูดมาเร็ว
เรื่องเรื่องบนเตียงด้วย กระชับรักใครที่แบบมีปัญหาสามีเบื่อหรือสามีแบบไม่ค่อย happy หรือตัวเราเองไม่ค่อย happy ก็ตามตัวเนี้ยมาเจนต้าเอ็กเทโล99เนี่ยนะคะมันเข้าไปช่วยอย่างเห็นได้ชัดจากตัวแรกเนาะพี่ย่าที่เราขายมาเมื่อ 2ปีที่แล้วแล้วตัวนี้เราพัฒนาสูตรคือตัวนั้นลูกค้ารีวิวแบบแน่นมากเลยว่าแบบเรื่องอย่างนั้นนะมันดีมาก
ใช่ใช่ค่ะ คืออันนั้นตัวแรกนะ
ใช่
อันนี้ตัวที่2 ต้องบอกว่ารุ่นนี้จะดีกว่าเดิมมากๆ เพราะว่ามีตัวเทโล 99 อยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของผิวด้วย เพราะว่ามีเป็น superfruit นะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าสุดยอดอาหารผิวที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาเต่งตึง
อืม
ดูมีน้ำมีนวลอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะทำให้เราเด็กด้วย
อ่าช่วยเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยคือบอกว่า มันตอบโจทย์มากๆเลยที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่คนชอบมากก็คือว่ามีโปรไบโอติก
ใช่ ซึ่งโปรไบโอติกส์มีส่วนช่วยอะไร
อ่า
มีส่วนช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะ เรื่องภายในผู้หญิงหรือว่าช่องคลอดของผู้หญิงนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาตรงนั้นน่ะ
อ่า
มันก็กวนใจเรา กวนใจสามีด้วยเนาะ
ถูกค่ะบางคนเป็นตกขาว
ใช่ค่ะ
มีประจำเดือนก็ปวดท้องประจำเดือนอะไรต่างๆคือปัญหาเอาเป็นว่าปัญหาของผู้หญิงนะคะแทบทุกปัญหาเลยจบที่มาเจนต้าเอ็กเทโล99ได้เลยมันดีมากๆมันบำรุงผู้หญิงคือดีสุด
ใช่ ใช่ แล้วนอกจากจะบำรุงเรื่องผู้หญิงแล้ว ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วย
อันนี้เลิศ
ถูก
เพราะอะไรเพราะเรามีอะไรคะพี่ย่าในตัวนี้
มีอะไรนะ
คือ
มี elderberry
ถูกคือตัวนี้เป็นสารสกัดที่เขาวิจัยกันแล้วเขาแบบว่าเป็นสารสำคัญมากๆของการต้านไวรัสต่างๆ
ใช่ elderberry เนี่ยมันจะเป็นเบอร์รี่ลูกสีดำลูกเล็กๆนะคะ แต่ว่าในตัวนี้มันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบเยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ เวลาที่ไวรัสเข้าสู่ร่างกาย และจะเข้าสู่เซลล์ต่างๆอ่ะตัวนี้แหละที่จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้มันเข้าสู่ร่างกาย
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ไวรัสมันมา
ใช่ค่ะ
มันก็จะผลักไวรัสออกไป เพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกว่า
อืม
Magenta X Telo 99 นอกจากช่วยเรื่องความสวย ช่วยเรื่องปรับสมดุล ปรับฮอร์โมนของผู้หญิงแล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของคุณผู้หญิงด้วยค่ะ